ครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะฮะ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะครับผมโยโฮ วันนี้เคนจะมาในหัวข้อ มาดูกันหน่อยนะครับว่า สิ่งสำคัญ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้นะฮะคือเรื่องใดพลังงานหลักของคุณนะครับ หรือภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี้ยมันจะมีสิ่งสำคัญใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ก่อนอื่นเลยเคนขอนำเสนอเบอร์มงคลนะครับ เบอร์ 0986565652 นะครับ 0986565652 นะครับ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ 090 ขออภัยครับ 0990997898 นะครับ 0990997898 นะครับ ใครสนใจ inbox มาได้เลย มา ใครสนใจ inbox มานะครับ มาดูกันสิ่งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเคนขอเช็คพลังงานของคุณในปัจจุบันก่อนนะ พลังงานของคุณในปัจจุบันนี้นะครับ โอ้โห9เหรียญนะฮะ พลังงานคน9เหรียญ คนที่โฟกัสในเรื่องของการเงินความมั่นคงในชีวิตนะฮะ ปัจจุบันนี้คุณอาจจะเป็นคนโสดนะครับ ที่โฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสในเรื่องของชีวิตของตัวเอง นะครับ หรือคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของได้รับเงินก้อนหรืองานของคุณ ระบบการเงินของคุณมันจะทรงตัวมากขึ้น มันจะเซ็ตตัวดีขึ้นนั่นเองนะฮะไปกันต่อ The Magician ช่วงนี้คุณทำงานเยอะนะครับ บ้างานนะครับ ใช้เวลากับการทำงานส่วนใหญ่ ต่อไป โอ้โห10ไม้เท้า จริงด้วย คุณทำงานหนักมากนะครับ หนักมาก คือภาระเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายของคุณ ค่าใช้จ่ายคนที่บ้าน หรือ คุณจะต้องรับผิดชอบงานของคุณในทุกเรื่องเลยนะฮะ คือขาดคุณไม่ได้นะ เป๋เลย ไปกันต่อครับ หนึ่งไม้เท้า คุณต้องคิด โอ้โห ปัจจุบันนี้พลังงานของคุณคือ คุณทำงานหนักมากจริงๆนะครับ บวกกับว่า9เหรียญ เป็นช่วงที่คุณแบบ มีความสุขนะ ถึงงานจะเยอะก็จริง แต่คุณมีความสุขคุณแฮปปี้นะฮะ เหมือนคุณต้องใช้ความคิดตลอดเวลาในเรื่องของการสร้างไอเดีย การสร้างผลงาน หรือการที่คุณจะต้อง create งานชิ้นต่างๆออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ไปกันต่อครับ พลังงานของคุณในปัจจุบัน Two of Wands นะครับ สองไม้เท้า คุณอาจจะช่วงนี้อาจจะต้องคิดหรือใช้เวลากับตัวเองเยอะ บวกกับว่าถ้าคุณสามารถใช้คำพูดหรือการเจรจาในช่วงนี้ มันจะส่งผลลัพธ์ที่ดีให้กับคุณมากๆ โอ้โห สองไม้เท้า สองเหรียญนะครับ คุณจะต้องบริหารจัดการนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาตอนนี้นะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะฮะ เรื่องเงินถ้าเกิดหมุนไม่ทันเดี๋ยวจะหมุนได้เองนะครับต่อไป คุณมีความสุขกับบ้านของคุณกับ ที่สถานที่ของคุณฮะ safe zone ของคุณ คุณ happy นะฮะกับการที่คุณได้ใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณเองไปกันต่อ โอ้โหอัศวินถือผู้ช่วงนี้คุณทรงเสน่ห์มากนะครับแรงดึงดูดของคุณค่อนข้างจะรุนแรง อ๋อพูดถึง ขอดูหน่อยว่าคุณมีแรงดึงดูดมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ขอดูหน่อยว่าคุณมีแรงดึงดูดมากน้อยแค่ไหน สัก4ใบแล้วกัน โอ้โหชัดนะครับคุณเป็นคนมีชื่อเสียงนะ ช่วงนี้คนรู้จักคุณเพิ่มขึ้น นะครับจากสายงานของคุณนะ ขอดูว่าแรงดึงดูดของคุณมันมีมากน้อยแค่ไหนในตอนนี้นะครับ โอ้ยอันนี้ออกซ้ำเลยนะฮะ มีแรงดึงดูดมากนะช่วงนี้มีคนเข้ามาโปรยเสน่ห์คุณอยู่โอ้โหทั้งโอกาสในเรื่องของการเงิน โอกาสจากต่างๆนะฮะ ความรักคุณดึงดูดความรักด้วยนะครับแปลว่าคุณทำพลังงานได้แล้วนะครับโอเค งั้นทีเนี้ยไปกันต่อ ขอดูชีวิตคุณในปัจจุบันนี้หน่อย อัศวินถือไม้เท้านะครับคุณต้องแบบว่าทำงานต้องลุย ต้องออกไป หาไอเดียหาประสบการณ์ โอ้โห เมเชียนนะฮะ คุณทำงานเยอะมากนะ พักผ่อนบ้างนะครับลูกดวง10เหรียญนะครับ คุณวุ่นอยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัววุ่นอยู่กับการที่จะ ใช้ความพยายามต่อสู้นะครับแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆดีมันดีมากแหละนะฮะไปกันต่อ4ไม้เท้า คุณอยู่ในช่วงที่มีความสุขกับตัวเองมากๆนะครับในช่วงเนี้ย คุณอาจจะได้พบปะเพื่อนฝูงคนที่คุณรู้จักนะครับโอ้โหอนาคตดี ช่วงนี้ดูดีดูสวยดูหล่อขึ้นนะฮะ หรือคุณคิดเรื่องอนาคตเป็นหลักเลย โอ้โห The Chariot การก้าวไปข้างหน้าคุณกำลังลงมือทำในเรื่องใดอยู่ในตอนนี้นะคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากนะฮะมันจะเป็นผลลัพธ์ที่คุณพึงพอใจ ไปกันต่อครับ งั้นเรามาดูอนาคตกัน สิ่งที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นะครับ พลังงานของคุณมันดึงดูดสิ่งใดเข้ามาบ้างนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ 9ถ้วย ช่วงนี้จิตใจคุณสงบมากนะฮะคุณอยู่ในช่วงของการฝึกจิตโอ้โห คุณเข้มแข็งนะฮะตอนนี้จิตใจคุณมันไม่สามารถที่จะสะเทือนได้ง่ายๆนะ เหมือนคุณแกร่งขึ้นคุณเก่งขึ้นคุณเข้าใจ วิธีจัดการกับตัวเองมากขึ้นนะต่อไป ดูต่อ พลังงานของคุณมันดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะครับช่วงนี้3เหรียญ ดึงดูดคนที่มีความรู้นะครับคนที่มีความสามารถเข้ามา สนับสนุนคุณในเรื่องของการงานนะครับ หรือช่วงนี้คุณมีโอกาสจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆของคุณคนที่คุณรู้จักอาจจะแนะนำสิ่งดีๆให้คุณ The Fool นะครับ อิสรภาพนะฮะช่วงนี้คุณค่อนข้างเป็นอิสระหรือเปล่านะฮะ ไปต่อ พลังงานของคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามานะครับ Judgment ชื่อเสียงนะครับ คนรู้จัก โอ้ ความก้าวหน้านะชีวิตคุณมันก้าวหน้ามากในช่วงนี้นะ มันบ่งบอกว่า ตัวคุณเองกำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินด้วย1เหรียญ The Chariot 1เหรียญอีกนะฮะ ควีนวาน พลังงานของคุณมันดึงดูด สิ่งใหม่ๆนะฮะโอกาสใหม่ๆหรือการได้เดินทางไปในสถานที่ต่างๆที่คุณเคยอยากจะไปมีโอกาสในช่วงนี้เลยนะครับอ่ะดูต่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะ พลังงานของคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามา พลังงานของคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้นะ10ถ้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ บางคนอาจจะผิดหวังเรื่องครอบครัวมาแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ถ้าเกิดได้สมหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อีกคุณจะได้มีครอบครัวแบบจริงๆจังๆละ King of Pentacles นะครับ ราชาเหรียญ ดึงดูดเรื่องเงินแน่นอน ดูต่อว่าคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามาอีกพลังงานของคุณในช่วงนี้นะฮะ Judgment อีกแล้ว นะครับชื่อเสียงมันเหมือนว่าตัวคุณตอนนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเขาเรียกว่า มีชื่อเสียงไปในทิศทางบวกนะครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องสิ่งที่คุณเคยทำมาไว้นะครับช่วยเหลือผู้คน มันส่งผลในทางบวกกับคุณหมดเลยนะฮะ มันเหมือนว่าปัจจุบันเนี้ยตัวคุณกำลังถูก กรรมดีที่คุณทำนะผลักดันคุณให้ก้าวไปข้างหน้า อ่ะดูต่อ ช่วงนี้มันดึงดูดสิ่งใดอีกนะครับพลังงานของคุณดึงดูดสิ่งใดเข้ามาบ้างนะครับ โอ้ควีนครับนะครับ อาจจะดึงดูดคนใหม่ๆหรือ เพื่อนที่อาจจะ ได้พบปะจากสถานที่ร้านอาหารหรือ คนที่คุณ คาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะมีโอกาสได้แต่งงานด้วยคุณนะครับพลังงานของคุณมัน ดึงดูด เรื่องของความรักนะครับ ไปกันต่อ โอ้ตัวเลือกนะครับ สิ่งที่คุณเคยคิดเอาไว้อะนะฮะมันมีโอกาสที่ว่า โอ้สเต็ง เยี่ยมเลย แปลว่าพลังงานของคุณดึงดูดทั้งความสำเร็จนะฮะโอกาสใหม่ๆหรือ การแต่งงานกับคนที่คุณรักนั่นแหละนะฮะ งานเฉลิมฉลองงานพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะ ไปกันต่อครับ ไพ่อยากแนะนำอะไร <coughs> ดูหน่อยไพ่อยากแนะนำอะไรนะครับ โอ้โห Wheel of Fortune นะครับ เหมือนไพ่จะบอกว่าคุณอยู่บนเส้นทางของโชคชะตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่นให้เชื่อใจนะครับและเดินตามมาเท่านั้นเอง10ถ้วย มันกำลังจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก การปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่อาศัยการได้ซื้อบ้านซื้อรถหรือถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของอยากได้รถอยากได้บ้านนะมีโอกาสได้นะครับ ไปกันต่อฮะ1ถ้วยนะครับ คุณกำลังจะ ถูกเติมเต็มกับสิ่งที่ขาดหาย ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันเคยถูกเอาไปโดยไม่ชอบธรรมนะฮะความสุขที่คุณเคยมีโอกาสที่คุณเคยได้รับนะฮะถ้ามันห่างหายไปคุณจะได้รับกลับมาอย่างแน่นอนต่อไปโอ้โห The Emperor นะครับตึง มันจะมีโอกาสพุ่งเข้ามาหาคุณแบบเยอะมากอะนะฮะ โอเคเก็บ ดูต่อ สรุปนะฮะ สรุปเลย สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับจากพลังงานจากสิ่งที่คุณ เพียรพยายามมานะฮะ มีเรื่องใดที่เป็นแก่นสารสำคัญบ้างนะครับมา คุณเป็นคนเจ้าสำราญมากๆอะนะฮะและช่วงนี้มันมีเกณฑ์ว่า อาจจะมีโอกาสได้ไปเฉลิมฉลองหรือ ช่วงนี้ตัวคุณเองอยู่ในช่วงที่กำลังจะถูกผลักดันให้มีความมั่นคงมากขึ้นโอ้โหเป็น The Emperor นะฮะ ต่อไปโอ้โหเก้าถ้วยคุณทรงเสน่ห์มากเลยนะ แรงดึงดูดคุณมันตึงจริงนะครับ ทั้งผลบุญที่คุณเคยทำ6เหรียญนี่ ช่วงนี้นะครับทำบุญเลย มันเป็นโอกาสทองของคุณเลยนะ ไปต่อครับThe Magician อีกแล้วตึง ผมบอกเลยว่าคุณเก่งมากนะครับ ตอนนี้ถ้าใครมีปัญหาอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์หรือ ปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับมันจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนโอ้โห The Sun ตึงผมบอกเลย ดีมากอะนะครับสำเร็จแล้วกันผมขอใช้คำนี้แล้วคุณจะมีความสุขเหมือนคุณได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบล็อกหาเคนได้เลยนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไป